ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องมามาเข้ามาพี่น้องเข้ามาเข้ามาฟังเพลงฟังลำนะคะ มา จัดไปจัดไป ละเห็น ว่าน้องผู้หาย อย่าเฝ้านายหันหนี เห็นน้องดำปีปี อย่าเฝ้าขี้ดอกเหือกาย ขอเว้านำในเด้อชาย อายอย่างนี้บ่เนียม น้อง จวดพี่น้องจวด ฟ้อนบัดนี้ฟ้อนพี่น้องฟ้อน ลูกฟ้อนได้บัดนี้ มวนมวนน้ำกันพี่น้องสมน้ำหน้าเจ้าของเด้ บ่าวเดินนี้สาวผู้หาย เว้าน้ำอายอายบ่มอง ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีจังเอิญพี่น้องเว้าบ่มองน้องเส้นเสง สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีอ่อนลอนอนคือต่อแต่เขาลีต้นเฮาบ่าวบ่แค่ คนจนแพ้เขามีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่คนจนแพ้เขามีเงินทางน้ำตายังบ่อยู่เศร้าเอาใจอีนางรถสู่เจ็บซ้ำอย่าสนเจ็บมากล้นหนักหน่วงสูงในเจ็บปานใดก็สิทนเด้ออายเขามีป้ายสีแดงขับเสินเลยนี้บ่เอิญตามงอกี่หน เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายบ่สน โทคนจนอย่างน้องอายบ่มองตามใจงอเท่าไรยิ่งเกลียดเรา สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรกรักเคยเอาใจพ่อคนใหม่เลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนบ้องน้อยก็ยังเอาคืนไปยื่นเขาใส่แหวนบ้องน้อยก็ยังเอาคืนไปยื่นเขาใส่นิ้วใสๆเล็บเงาใสรวยหมอแท้ใส่แหวนคาดบ่แม่นหักกันก็ได้เลิกคนได้เบิกเงินในบัญชีอายเขามีความหมายกว่านางน้องกว่านางน้องเออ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  เอ้ยละนา ยี่สิบเพลงซื้อปะนะอย่างน้อบัดนี้น้อ ขอบคุณค่ะ เพิ่นว่ารอพี่น้องขอเพลงรอพี่น้องขอเพลงก่อนเดี๋ยวแม่พูดแป๊บหนึ่งนะคะรอพี่น้องขอเพลงขอเพลงกันเข้ามานะคะแล้วก็นะคะอ่าก่อนพี่น้องสิขอเพลงเข้ามาตอนนี้นะคะก็อยากจะแนะนำสินค้าให้ทุกคนได้รู้จักนะคะบางคนก็เพิ่งเข้ามาบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะพี่น้องเฮานะคะเซตของน้ำหอมเนฟิน่าของเรานะคะสามเซตของผู้หญิงนะคะพี่น้องถึกถึกถึกราคาบ้านๆเลยนะคะพี่น้องเอาไปลองทดลองใส่เด้อพี่น้องเฮานะคะของเนฟิน่ากลิ่นตัวแม่กลางคืนตัวแม่กลางวันแล้วก็ ตัวอาจจะทำงานสบายๆ อยู่บ้านอยู่ออฟฟิศหรือว่าอาจจะบ่ได้ตากแดดตากหน้าเนาะพี่น้องเนาะกลิ่นอ่อน น่ารักน่ารักสะอาดสะอาดสีชมพูนะคะอันนี้เซตสามขวดพี่น้องสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนเท่านั้นนะคะพี่น้องหรือพี่น้องสิแยกนะคะเอาไปทดลองแค่ขวดเดียวก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคะแนนเท่านั้นเองนะคะค่าส่งยี่สิบห้าคะแนนพี่น้อง นะคะจริงๆเรากล่องละ สามสิบสามบาทพี่น้องอันนี้เช็คแล้วเช็คละเอียดแล้วเอามาบอกพี่บอกน้องแต่ว่าแม่พรเอาแค่กล่องละยี่สิบห้าคะแนนเท่านั้นค่าส่งเนาะเฮากะสีนอกนั้นกะสีอ่า ซอยกันนะคะซอยพี่น้องน้ำกันนะคะเนาะอ่ะพี่น้องเฮา อ่าแม่พรอธิบายชุดสามเป็นตัวอะไรนะ แม่น้อยสาธรบอกว่าแม่พรอธิบายอ่ะชุดสามเป็นตัว อะไรเนี่ย
ชุดสามเป็นตัวจะจำเอา
เป็นตัวจะจำเอาพูดใน TikTok อ๋อ ขอบคุณค่ะแม่น้อยเซตสามขวดของผู้หญิงใช่ไหมคะย่าน้อยนะคะเซตสามขวดของผู้หญิงนะคะตัวสีม่วงจะเป็นตัวแม่กลางคืนค่ะนะคะทำหน้าที่กลางคืนที่เราจะออกไปพบปะสังสรรค์กับหมู่กับพวกเฮฮาปาร์ตี้นะคะหรือสิไปอยู่กับกลุ่มคนหลายๆนะคะตัวสีม่วงนะคะตัวตัวแม่เนี่ยเอาอยู่เลยนะคะส่วนตัวสีทองนะคะจะเป็นตัวสีเอ่อตัวแม่กลางวันตัวสีทองนะคะจะทำงานเวลานะคะเฮาอาบน้ำแล้วเสร็จตัวพ่อนหมาดแล้วก็ใช้ตัวสีทองออกไปทำงานข้างนอกพี่น้องออกไปข้างนอกข้างนอกอาจสิอยู่ในกลางแจ้งนะคะตัวนี้เอาอยู่เลยนะคะเหือออกเอาอยู่พี่น้องพี่น้องทุกคนสิบ่ถือกินเหือเฮาเนาะนะคะส่วนตัวสีชมพูตัวสีชมพูหวานใสน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับ น้องๆวัยรุ่นแบบที่นี่เหมาะสำหรับน้องๆวัยรุ่นอะผู้ใดคิดว่าตัวเองมีกลิ่นตัวแล้วปสามปสี่ปห้าปหกเริ่มไปตะผีเลยนะคะ คิดว่าตัวเองมีกลิ่นตัวนะคะอันนี้จะนะคะเอาอยู่เลยสำหรับน้องๆนะคะวัยทำงานของเราก็ได้แต่ว่านะคะกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นละมุนอ่อนๆแบบน่ารักน่ารักใสๆนะคะกลิ่นนี้นะคะสามารถนั่งออฟฟิศหรือว่า อยู่อยู่อาจจะทำงานแบบสบายๆบ่ได้ออกไปตากแดดตากหน้าอันนี้นะบ่ได้ตากแดดตากเหงื่อนะคะ ตัวนี้สามตัวนี้เซตของผู้หญิงนะคะสามกลิ่นสามสีสามหน้าที่ที่เขาจะทำงานแล้วแต่พี่น้องสิสิหยิบใส่นะคะก็แล้วแต่จะหยิบใช้ว่าเราจะออกไปทำงานแบบไหน แต่ละวันในแต่ละวันนะคะส่วนเซตของผู้บ่าวเฮาฝ่ายชายนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวพระเอกกลางคืน นะคะพระเอกกลางคืนตัวนี้สามารถออกไปพบปะสังสรรค์กับหมู่กับพวกนะคะ เพิ่มความมั่นใจเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเอง อ่าเขาเรียกว่าเสน่ห์ที่ต้องค้นหานะคะตัวนี้นะคะน้ำหอมแห่งราชา ราชาแห่งน้ำหอมนะคะคือคล้ายๆก็ว่ากลิ่นเขาอะพี่น้องฉายาของเขาเลยนะคะตัวนี้เลยน้ำหอมตัวพ่อสำหรับกลางคืนส่วนตัวกลางวันตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะคะทำงานคนละหน้าที่พี่น้องจะไปกลางเว้นไปพอพบปะสังสรรค์กับหมู่กับพวกหรือว่า ทำงานในออฟฟิศอะไรก็ได้นะคะกลางวันตัวนี้ก็จะแบบหอมไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเฮาไม่แพ้กัน อยู่ที่พี่น้องสิหยิบใส่อะอยู่ที่ความมักเนาะนะคะ
แม่อรทัยจองชุดผู้หญิงสามขวดจ้า
เอากลอนล่ำอีกจักกลอนหนึ่งนะคะพี่น้องลูกขึ้นมาฟ้อนนำกันนะคะ ล่ำให้พี่น้องฟังกลอนนี่แหละคอยคุยจากันต่อนะคะฝากแม่ๆฝาก พ่อๆแล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะเกี่ยวกับสินค้าใหม่ของเรานะคะกันอยาก แจก พี่แจกน้องอยากฝากพี่ฝากน้องกะ นะคะทักทายเข้ามาได้นะคะ
ฟังคลิปยาว
ใช่ใช่ อยากฟังเพลงอะไรขอกันเข้ามาได้อยากฟังล่ำก่อนในขอกันเข้ามาได้นะคะพี่น้องเฮากะเฮากะสีล่ำให้พี่น้องฟัง มาพี่น้องเฮา เอามาพี่น้องฟ้อนพี่น้องฟ้อน ผู้ละคนกินข้าวแรงแล้ว ลุกขึ้นมาฟ้อนบัดนี้จุกได้พี่น้องเฮา นั่งฟ้อนก็ได้พี่น้องเฮา น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พระนมไพรบ่ไกลกันจากกะน้อย งานแข่งเรือวันน้องหอย งานแข่งเรือวันน้องหอย นั่งเชียร์อยู่บนพนคอยพี่พายอย่างอายถึกตา แข่งเรือ ลำชีมวนไหล นั่งมองพี่พายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปทักทายกลัวเขิน เป็น กำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมานเงิน ถ้าไอ้แพ้เป็นลมแง่แง่เชียร์เกิน อยากสบตานึกอายเขามองเพลินเพลิน อยากสบตานึกอายเขามองเพลินเพลินคุยกันเนิ่นเนิ่นดูนานๆจังเว้า กัน มือแข่งเรือนางอดกลั้น น้องอดกลั้นมันเกรงหลายย่านไอ้มือไอ้ซื้อบักเดือยมักม่วงมักโมพร้อมฝากพี่ชายเชียร์จนหอดตอนปลายหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อย่าแพ้เด้อหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพลอย้ำเรือจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเพลอย้ำเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาธงชัย กัดใจกัดฟันกัดแขวกัดใจกัดฟันกัดแขวอย่ากัดเอาลิ้นละพี่บางดีขอเตือนแน่อายเขาพายแน่กะใครได้จะไม่ให้เป็นเรือคนอื่นที่สำสีให้เป็นเรือคุณพี่หักใจกว่าผืนแผ่นดินกวาง แผ่นดิน กว้าง เออ เออ ละนา ขอกันเข้ามาได้นะคะ อยากฟังเพลงใดขอกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเฮา จบกันลงไปจ้า แข่งเรือวันน้องหอยวสันนะคะ อันนี้นอกเหนือจากเพลงของพร ภิรดีนะคะกับซิมี่ของอ่าคุณพี่จินตลาพูนลาภนะคะโอ้พี่น้องเฮาตอนนี้เราทักทายสบายดีกันถึงชั่วโมงหรือยังคะลูก ถึงชั่วโมงหรือยัง
หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งว้าวนะคะถ้าสมมติว่า ถ้าแบตแบตมันอ่อนแล้วนะคะพี่น้องมันก็อาจจะ ต้องเสียบแบตเด้พี่น้องต้องเสียบแบตโทรศัพท์มันก็สิอาจจะเสียงร้องเพลงอาจสิ ไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่เนาะ เราก็คุยกันไปด้วย อ่ะพี่น้องเฮา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันหนูเอาหนูเอาไอ้ไอ้ที่เสียบแบตอยู่ไหน ไม่ใช่ไอ้ปลั๊กไฟไม่รู้ ไม่ถึงบ่ ไม่ถึงใช่ไหม ก็ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรค่ะ มี ไหนไหนแม่ขอดูคอมเมนต์หน่อย ดูคอมเมนต์หน่อย แม่แม่เราว่ายังไงบ้าง นะคะ ไอ้ตัวหนังสือมาหน่อยมาย่อยเถอะเนาะแม่เอ้ย นะคะ ขอบคุณนะคะบัวหลวงล่อลักวาซ่าน บัวหลวงรอรักนะคะ พี่น้องขอบัวหลวงล่อลักเนาะ บัวหลวงรอ